บิ๊กศรุตฝากถึงหนิงปณิตา บิ๊กศรุตพูดโดนใจมาก หลังรู้จินขอหย่าหนิงปณิตา เรียกได้ว่าถูกพูดถึงอย่างมากมายในโลกโซเชียลในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับเรื่องราวความรักของนางร้ายผู้กำกับคนดังคุณหนิงปณิตา และคุณจินจรินที่กำลังเป็นข่าวในตอนนี้ วันที่ 24 เมษายน 2566 หนิงปณิตาเปิดใจครั้งแรกเคลียร์ทุกประเด็นดราม่าเผยทุกปัญหาชีวิตครอบครัว และการตัดสินใจทางเลือกครั้งสำคัญ โดยได้มีช่วงหนึ่งของรายการหนิงปณิตาพูดเสียงสั่นที่หนิงได้เล่าว่าข่าวช่วงวันวาเลนไทน์วันที่กลับไทยพี่ๆที่เคารพหลายท่านก็ทนไม่ไหวเรียกเข้ามาคุยพูดว่าจินต้องการหย่าจินมีผู้หญิงทีก็จะขอหย่าทีทุกครั้งหนิงก็ผ่านปัญหามันมาได้แต่ครั้งนี้หนิงจะสู้และหนิงเหนื่อยมันกระทบทุกครอบครัวทุกปัญหาต้องมีการแก้ไขทั้งสองฝ่ายแต่พอทุกคนเรียกเข้าไปคุยก็จบแบบเดิมว่าเราสองคนจะทำให้ดีที่สุดหลังจากกลับจากเกาหลีจินพูดว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิกหนิงถามว่าเราจะรับผิดชอบลูกด้วยการให้ข้อเสนอได้บันทึกข้อตกลงให้ถูกตามกฎหมายแต่เอกสารที่มันไม่จบอะจินไม่มาทำอะไรในสิ่งที่เขาตกลงถ้าวันหนึ่งหนิงเกิดอะไรขึ้นคนเป็นแม่จะรู้ดีว่าความมั่นคงของลูกมันจะเป็นยังไงในอนาคตหนิงห่วงอย่างเดียวคือลูกและหนิงขออย่างเดียวเป็นสิ่งที่เล็กมากๆแต่อย่างน้อยให้ลูกได้รู้สึกภูมิใจว่าพ่อยังรักลูกมากวันนี้เราเป็นแฟนกันเราต้องคิดอะไรหลายๆอย่างแบบละเอียดเอกสารฉบับนี้ได้เซ็นเรียบร้อยแล้วเป็นข้อตกลงยังไม่มีการเซ็นใบหย่าตอนนี้หนิงรอเคลียร์ว่าจะทำอย่างไรเราไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงจะแก้ปัญหาหลังบ้านให้ดีที่สุดถ้าหนิงไม่ลุกขึ้นมาเดินนำเรื่องนี้ก็จะไม่มีวันจบและล่าสุดบิ๊กศรุตหรืออดีตคนรักเก่านั้นก็ได้โผล่ไอจีหนิงปณิตารังรู้จินจรินขออย่ายุติความสัมพันธ์โดยบิ๊กศรุตนั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ระบุข้อความว่าทุกอย่างมีวาระของมันเอาใจช่วยน้อง